สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่แกดเชื่อมโยงนะครับ เอ่อบทความในวันนี้เนี่ยเป็นบทความของข้อสอบ ในวันในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ชื่อว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผลกระทบต่อไทยนะครับ ตามข้อตกลงของเราเนี่ยหลังจากเรา ได้เรียนกันไปในบทความแรกแล้วเนี่ย เราก็มีข้อตกลงกันว่าหลังจากเรา ดูชื่อบทความแล้วเนี่ยเราจะมาดูอะไรกันครับ เราจะมาดูรหัสกันใช่ไหมครับ โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยครับ รหัสหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า คนอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนใช่ไหมครับ รหัสที่สองเนี่ยเขาบอกว่าประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ส่วนรหัสที่สามเนี่ยเขาบอกว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ แล้วรหัสที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียนครับ โอเค แต่ละบทความเนี่ย แกดเนี่ยจะมีประมาณสิบรหัสถูกไหมครับ เรามาดูกันต่อเลยครับ รหัสที่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าประชาคมอาเซียนครับ ส่วนรหัสที่หกเนี่ยเป็นประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรี รหัสที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าผลทำผลทำผลทางด้านบวกครับ น่าจะเป็นทางด้านมากกว่าไม่ไม่ใช่ทำด้านครับ แก้นิดนึง เป็น ทางด้านครับทางด้าน ผลทางด้าน ผลทางด้านบวกกับผลทางด้านลบถูกไหมครับ ข้อเก้าเนี่ยเป็นสินค้าออกของเราจะมีตลาดใหญ่ขึ้น ส่วนข้อสิบเนี่ยเป็นโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นครับ โอเค หลังจากเรามาดูรหัสกันแล้วนะครับเราก็มาดูกันเลยว่าบทความเนี่ยเขาเขียนเนื้อความว่ายังไงบ้างครับ โอเคครับเรามาอ่านกันด้วยกันก่อนนะครับเป็นการอ่านรอบแรก ในการอ่านรอบแรกเนี่ยจุดเน้นของเราคืออะไรบ้างครับ จุดเน้นของเราเนี่ยคือหารหัสให้มันครบใช่ไหมครับแล้วก็หาว่าดูคร่าวๆก่อนว่ามันจะ เออเป็นยังไงต่อกันบ้างถูกไหมครับ มันจะส่งผลต่อกันยังไงหรือว่าจะเป็นส่วนประกอบของกันยังไงหรือว่าจะยับยั้งกันยังไงถูกไหมครับ โอเคเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะครับ บทความเขาบอกว่าหลายคนคงไม่รู้ว่าอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็มีตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษมานะครับ ว่ามีบทบาทมาก มากน้อยครับมากน้อย มากน้อยครับเขียนผิดอีกแล้วมากน้อยเพียงใดต่อไทยซึ่งเป็นประเทศหนึ่งในบรรดาสมาชิกสิบประเทศนะครับ เขาบอกว่าอาเซียนเนี่ยมีผลต่อเราหลายด้านที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็คือข้อตกลงเขตการค้าเสรี อาเซียนหรือ อาฟตา นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ตามข้อตกลงนี้เนี่ยไทยต้องยกเลิกโควต้าสินค้าเกษตรยี่สิบสามรายการและลดภาษีเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่น น้ำมันดิบ กระเทียม พริกไทย ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ น้ำมันถั่วเหลือง และ ครับ มาดูกันที่สไลด์ถัดไปครับ และบางรายการลดภาษีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น เมล็ดกาแฟ มันฝรั่ง เนื้อมะพร้าวแห้ง เขาบอกว่าโชคดีที่เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่านะครับ ในภาพรวมไทยสามารถส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนได้ มากขึ้น แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะใจเย็นอยู่ไม่ได้ เพราะประชาคมอาเซียนนะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับนี่ครับเขาเน้นไว้ให้เป็นตัวหนาถูกไหมครับ ประชาคมอาเซียนนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นรหัสอะไรตามนี้นะครับ เป็นรหัสที่ห้าถูกไหมครับ ประชาคมอาเซียนนะครับ เราเขียนข้างบนไว้ว่ามันเป็นรหัสที่ห้าถูกไหมครับ เราจะได้ไม่ลืม ศูนย์ห้าครับ ประชาคมอาเซียนนะครับ เขาบอกว่าผู้นำอาเซียนได้เห็นพ้องกันให้จัดตั้งประชาคมอาเซียนที่ประกอบด้วยสามเสาหลัก ได้แก่ อ้าว นี่ครับ ประชาคมอาเซียนอีกแล้วใช่ไหมครับ ประชาคมอาเซียนอีกแล้ว เป็นศูนย์ห้าครับ ประกอบด้วยสามเสาหลักครับ ประกอบด้วยเนี่ย ประกอบด้วยเนี่ย ประกอบด้วยนี่หมายความว่าไงครับ คือมันมีองค์ประกอบถูกไหมครับ อันนี้ชี้ไปถูกไหมครับ ชี้ไปมีสามอันนะครับ เนี่ยได้แก่ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับ โอเค ทีนี้เขาเน้นอีกแล้วครับ แล้วมันก็ดูมีรหัสที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ คือการเป็นองค์ประกอบกันถูกไหมครับ เราก็กลับมาดูก่อนครับว่า รหัสเนี่ยแต่ละอันคืออะไรบ้างใช่ไหมครับ โอเค มาดูครับ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเนี่ยเป็นรหัสศูนย์สองถูกไหมครับ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยคือศูนย์สาม ส่วนศูนย์สี่เนี่ยจะเป็นประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียนครับ ซึ่งมีอยู่ในประโยคที่เพิ่งอ่านไปหมดเลยถูกไหมครับ เรามาเขียนรหัสกันก่อนนะครับ ประชาคม การเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะครับ เป็นรหัสอะไรครับ เพิ่งดูไปเมื่อกี้เอง เป็นรหัสศูนย์สองถูกไหมครับ เป็นรหัสศูนย์สอง นะครับเราเขียนไว้ครับว่าเป็นศูนย์สองครับ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ อันนี้เป็นศูนย์สามถูกไหมครับ เพิ่งดูไปเมื่อกี้ ศูนย์สามครับ แล้วก็ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน เป็นรหัสศูนย์สี่ครับ โอเค เรามากันต่อครับ หลังจากเขียนรหัสใส่ลงไปแล้ว เขาบอกว่าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ย ประชาคมที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อเราทั้งผลทางด้านบวกใช่ไหมผมทางด้านบวก ผลทางด้านบวกนะครับ และผลทางด้านลบมากที่สุด มากที่สุดก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ โอเคตอนนี้เราก็เจอตัวเน้นหนาอีกแล้วครับเราก็ต้องมาใส่รหัสกันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าผลทางด้านบวกและผลทางด้านลบเนี่ย แล้วก็มีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถูกไหมครับเราใส่นี้ก่อนก็ได้เพราะมันอยู่ข้างบนนี้เองเราจำเลขได้อยู่แล้ว ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย คืออะไรครับคือศูนย์สามครับ แล้วผลทางด้านบวกกับผลทางด้านลบล่ะครับเราก็ต้องมาดูกันถูกไหมครับ เป็น ผลทางด้านบวกเนี่ยเป็นศูนย์เจ็ดครับแล้วผลทางด้านลบเนี่ยเป็นศูนย์แปดครับ ก็ใส่รหัสครับศูนย์เจ็ดถูกไหมครับ กับศูนย์แปด นะครับ เอ๊ะแล้วเขาบอกว่าประชาคมที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อเราเนี่ย ทำหมายความว่าไงครับหมายความว่าศูนย์สามเนี่ยทำให้เกิดผลทางด้านบวกกับผลทางด้านลบถูกไหมครับ โอเคทำให้เกิดเราเราเน้นไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตอนเรามาทดเนี่ยเราต้องไม่ลืมถูกไหมครับ ทำให้เกิดผลถูกไหมครับทำให้เกิดผลกระทบถูกไหมครับเน้นไว้ก่อน เนี่ยคือชี้เลยครับประชาคมเนี่ยประชาคมเนี่ยเข้ามาถึงประชาคมศูนย์สามถูกไหมครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ โยงไว้ก่อน เพราะอะไรครับเพราะมีข้อตกลงที่เรียก ที่ เรียกครับเรียก ไม่ไม่มีนอนหนูนะครับ เรียกว่าความตกลงการค้าสินการค้าสินค้าของอาเซียนครับหรือว่า ASEAN Trade in Goods Agreement นะครับ เอ ที ซี เอ นะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ว่าเพื่อให้ประสบผลในการเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเสรีภายในอาเซียนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรครับ ซึ่งเป็นหลักการหนึ่งครับในการรวมตัวเพื่อเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน เพื่อให้มีการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในเชิงลึกยิ่งขึ้นนะครับ การยกเลิกภาษีหรือโควต้าสินค้าต่างๆเนี่ยตามข้อตกลง อาฟตา เนี่ยดังกล่าวข้างต้นจะเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวางนะครับ เขาบอกว่าดังนั้นเมื่อเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนการค้าขายการลงทุนและการประกอบธุรกิจต่างๆจะเปิดกว้างในหมู่สมาชิกทั้งสิบประเทศนะครับ สินค้าออกของเราจะมีตลาดใหญ่ขึ้นนะครับ และคนไทยจะสามารถไปลงทุนธุรกิจ หรือไปทำงานได้ในสมาชิกทุกประเทศครับโอเคเรามาดูกันก่อนครับมีการเน้นแล้วนะครับ แต่ว่าอะไรที่ไม่ได้เน้นเนี่ยน้องก็ต้องระวังถูกไหมครับ ในในนี้เนี่ยในเอ่อย่อหน้านี้เนี่ยเห็นอะไรมั้งเห็นอะไรไหมครับที่ไม่ได้เน้นแต่ว่ามันก็เป็นรหัสเหมือนกัน เห็นไหมครับ อ่าถูกต้องครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถูกไหมครับแหมเป็นเหมือนกับพระเอกเลยนะครับของบทความนี้ เออรหัสอะไรครับ รหัสศูนย์สามถูกไหมครับเราเพิ่งทำไปเองเมื่อในย่อหน้าเราย่อหน้าที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าดังนั้นเมื่อเกิดแล้วก็อ๋อแล้วก็มีสินค้าออกของเราจะมีตลาดตลาดใหญ่ขึ้นเนี่ยคืออะไรครับ เราต้องก็ต้องมาดูกันถูกไหมครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ สินค้าออกของเราจะมีตลาดใหญ่ขึ้นเนี่ยคือศูนย์เก้าถูกไหมครับโอเคทีนี้เรารู้รหัสแล้วเราก็กลับมาใส่ครับ คือศูนย์เก้าถูกไหมครับ และคนไทยจะสามารถไปลงทุนทำธุรกิจทำธุรกิจหรือไปทำงานได้ในประเทศสมาชิกทุกประเทศนะครับ โอเคเราก็มาต่อกันครับ เขาบอกว่า โอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งสองประการนี้คือผลทำผลทางด้านบวกครับ ที่เห็นได้ชัดจากการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ นอกจากนี้ยังมีผลทางด้านบวกอื่นๆอีกหลายอย่าง ซึ่งไม่จะจะจะไม่ขอกล่าวในที่นี้ครับ โอเคเราก็มาดูกันครับว่า ในทั้งที่เน้นทั้งที่เขาเน้นและเขาไม่เน้นเนี่ยมีรหัสอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือที่เขาเน้นก่อนแล้วกันนะครับ โอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นรหัสอะไรนะครับ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกแล้วเนี่ย ก็เป็นรหัสอะไรใช่ไหมครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคือศูนย์สามถูกไหมครับ ส่วนโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นเนี่ย ต้องมาดูครับว่าเป็นอะไรนะครับ เออเป็นรหัสที่สิบถูกไหมครับ โอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้น เป็นรหัสที่สิบนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ทั้งสองประการนี้คือผลทางด้านบวกใช่ไหมครับ ทั้งสองประการนี้สองประการนี้คืออะไรครับ สองประการนี้ น้องลองน้องลองเดาหรือตอบดูสิว่าทั้งสองประการนี้คืออะไรนะครับ ถูกต้องครับ ทั้งสองประการนี้คือสินค้าออกของเราเนี่ยจะมีตลาดใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ กับโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าสองทั้งสองประการนี้คือผลทางด้านบวกถูกไหมครับ มันหมายความว่ายังไงครับ อ่าใช่ครับ มันหมายความว่ามันเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นเอ่อ เป็นสมาชิกของผลทางด้านบวกถูกไหมครับโอเคเราก็ทดไว้เล่นๆก่อนเดี๋ยวอันนี้เป็นการอ่านครั้งแรกนะครับ ยังไงเราก็ต้องมีการอ่านครั้งที่สองอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อทดอีกครั้งนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ย่อหน้าถัดไปครับ เมื่อมีผลทางด้านบวกก็มักจะมีผลทางด้านลบด้วยถูกไหมครับ นี่ผลทางด้านลบ มาอีกแล้วครับ ผลทางด้านลบ ผลทางด้านลบเนี่ยจะเป็นรหัสศูนย์แปดถูกไหมครับ ประการแรกก็คือประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเน้นอีกแล้ว เราสามารถใส่ได้เลยถูกไหมครับ ครับ อันนี้เป็นรหัส ศูนย์หก ถูกไหมครับ ประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีถูกไหมครับ เราก็ใส่ไปเลย ศูนย์หก ซึ่งจะทำให้ความหวังของเราที่จะมีตลาดสินค้าส่งออกใหญ่ขึ้นไม่เป็นไปตามคาดนะครับ อืม แล้วเพราะสินค้าออกของเราเนี่ยมีคู่แข่งสำคัญหลายรายการ เช่นข้าว คู่แข่งก็คือเวียดนามและพม่า ยางพาราก็มีมาเลเซียและอินโดเป็นคู่แข่ง แม้แต่ตลาดข้าวในประเทศเนี่ย ก็อะไรครับ ก็อาจถูกโจมตีด้วยจากข้าวประเทศอื่นที่มีที่มีถูกไหมครับ ที่มี ที่มีราคาถูกกว่า แต่มีคุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ ผลลบอีกอย่างหนึ่งก็คือคนชาติอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนนะครับ อันนี้เป็นรหัสรหัสอะไรครับ รหัสหนึ่งถูกไหมครับ รหัสศูนย์หนึ่งนะครับ เขียนไว้ก่อนครับ ศูนย์หนึ่ง ทำให้ความหวังที่ว่าโอกาสในการประกอบอาชีพของเราจะเพิ่มขึ้น กลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครับ แม้แต่งานดีๆในบ้านเราเนี่ยก็อาจถูกคนชาติอื่นในอาเซียนเข้ามาแย่งงานครับ โอเค ย่อย่อหน้านี้ก็จบแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเวลาที่เราเหลืออีกเพียง สามถึงสี่ ปี เราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้น ผลในด้านดีทั้งสองอย่างก็จะเจออุปสรรคขัดขวางดังกล่าวข้างต้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนจะเตรียมความพร้อมอย่างไร เราคงต้องพูดยืดยาว จึงขอยกไปว่ากันในบทความที่สองครับ ก็หมายความว่าบทความที่สองในข้อสอบเอ่อแกะเชื่อมโยงในปีนี้จะเป็นเรื่องพวกนี้เหมือนกันครับ โอเค หลังจากเราอ่านรอบแรกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็ใส่เอ่อรหัสลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องอ่านอีกรอบกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักพักกันสักครู่ก่อนนะครับ โอเคครับ จบแล้วครับการอ่านรอบแรก